มาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ หลายคนก็ตกใจเหมือนกัน เป็นการขับขี่ที่ย้ำเตือนเลยว่าต้องมีสติตลอดเวลา รถกระบะคันหนึ่งจู่ๆก็เบรกกระทันหัน โดยที่มีรถบรรทุกตามหลังมา เบรกทำไม และสุดท้ายชนไหม ให้คลิปนี้เป็นคำตอบครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอกล้องหน้ารถบรรทุกนะครับ ให้ดูกระบะคันหน้าจู่ๆก็เบรกคุณผู้ชม
โอ้โห
อัดเข้าไปเลย
เป็นอย่างนี้ก็ตามขั้นหลังก็คือเบรกไม่ทันนะคะ
คือเบรกกระทันหันนะครับ
กระชั้นชิดมากเลยอ่ะ
เออคือรถบรรทุกอย่างที่เราทราบโมเมนตัมน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
จู่ๆจะให้เขาเบรกกระทันหันเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอก
แรงส่งเขามีแรงส่งมาอืม
อ่ามันมีแรงแบบดันมาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เบรกไม่ทันก็ชนท้ายเข้าไปเต็มๆนะครับ ก็เลยเกิดข้อสงสัยตามมาว่าทำไมจู่ๆรถกระบะคันนี้ขับมาดีๆด้านหน้าก็ไม่มีรถนะกลางวันด้วยนะเบรกกระทันหันทำไม
อืม ใช่นะสิ
แกล้งหรือเปล่า
เอานี่ไง
อ่าคำตอบคือนี่แหละครับสุนัขตัดหน้า
โอ้
มีหมาวิ่งตัดหน้ารถกระบะเขาก็ตกใจเขาก็เลยเบรกแต่เบรกไปเนี่ยเหมือนกับก็ทับไปบ้างบางส่วนอ่ะน้องหมาก็หลุดออกมาใต้ท้องจากข้างหลังแล้วก็เดินกระเพกกระเพกโซเซโซเซไปเกาะกลางถนนนะครับแต่หลังจากนั้นดูเหมือนมันก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ อืมก็เลยเบรกใช่ไหม ค่ะ อืม
แล้วก็เหมือนกับเดินวนไปเวียนมาอยู่บริเวณถนนตรงนี้แหละคือไม่ได้ไปไหน
ค่ะเนี่ยค่ะพอพอตัวเองได้โดนทับปั๊บเนี่ยก็ออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ยังอยู่กลางถนนนะ
เนี่ยวน
เจ้าของรถที่เขาชนไปปั๊บเนี่ยก็ต้องจอดค่ะเพราะตกใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่
รถที่ตามมาก็ต้องจอดเหมือนกันนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตัดหน้าเขาอีกแล้ว
อ่าเขาก็ต้องเบรกแบบนี้อีกอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสาย สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถนนสุพรรณิกาจังหวัดนครนายกนะครับคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ผู้ใช้ TikTok เอามาโพสต์ระบุวันที่ สิบเก้า มกราคมตอนประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ว่ารถยนต์ทรัพย์สินก็เสียหายนะครับ เราเจ้าหมาก็อาจจะเจ็บนะตกใจวิ่งกลางถนนแบบนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่รู้จริงๆต่อให้เราขับมาดีแล้วมันมีอะไรตัดหน้าสุนัขอย่างเงี้ยเราจะไปห้ามจะไปบังคับมันทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมก็ต้องระมัดระวังหรือว่าถ้าเกิดใครเลี้ยงสุนัขแล้วบ้านอยู่ติดกับถนนเนี่ยจะต้องช่วยดูเป็นพิเศษหน่อยนะ
อืม ครับ
ค่ะร่วมด้วยช่วยกัน